โอ้โห นี่ห้องคนนะเว้ย ห้องคนนะไม่ใช่ห้องเล่นนะเนี่ย โอ้ โห ห้องคนนะเนี่ยห้องคนนะเนี่ย โอ้โห เขากำ ห้องคนนะเนี่ย โอ้โห ข้าวเหนียวอีกเอาโอ้โห สนุกกันใหญ่เลยเอา แม่ ห้องคนนะห้องคนนะเนี่ย อันนี้นอนดูฮะเขากำนะคงจะเล่นนานแล้วนะเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
แมวใหญ่แล้วครับไม่เล่น
โอ้เอาออกมาเข้าไปข้างในแล้วนะ เอาออกมาดิ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม โอ้โหสนุกกันเย้สนุกเลยเว้ยสนุกเลยเว้ยเอ้า โอ้ เขากำนอนมองไว้เขากำ ปึ๊บปึ๊บแม่แน่ โอ้สนามเล่นเลยนะเนี่ยเป็นสนามเล่นเลยเนี่ย ห้องคนนอนอยู่นะเนี่ย ข้าวเหนียวสนุกเลยเลยว่ะ น่ะฮะน่ะฮะน่ะโอ้โห ไปดูแล้วโอ้ยเบา เข้าใต้ตู้แล้วอ่ะ เข้าใต้ตู้แล้วเอาออกมาดิ อ่ะ
ข้าวหวย บอกวันเสาร์
โอ้ย สนามเด็กเล่นเลยนะเนี่ย เนี่ยนอนวางเลยเขากำสงสัยจะเหนื่อยแล้วเล่นนานแล้วเนี่ย ฮะ เขากำเล่นนานแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย ชอบเลยเนี่ย เอาให้เพื่อนเล่นเนี่ยมาเล่นเอาให้เพื่อนเล่นเดียว เนี่ย ดีนะเขาเจ้าไม่มาด้วยโอ้โหคลองเลยทีนี้ คลอง ลูกปิงปองเลย โอเคเอาโอเคเอา ให้ไหมให้ไหม ให้ไหมให้ไหม ให้ไหมคลองแล้วเอ้ย ห่วงเว้ยห่วงอึ๊บ โอ้โหโอ้โห เอ้า ยุบ เป้า ไวมากๆเลย
แต่ โอ้โห
อันนี้
สมบัติก็เบิ้มหาย
เอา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  เอา ออกมาออกมา เอาออกมา เอาออกมาเอาออกมา เกี่ยวมา แม่ ก็มาเล่นได้ เกี่ยวมาเกี่ยวมา เกี่ยวมา เกี่ยวมาเลยนึกว่าวิ่งมาทำอะไร วิ่งอย่างเร็วเลยเห็นข้าวหลามเห็นเขากำเล่นเลยดิข้าวเหนียว เห็นวิ่งคิ้วเข้ามาเลยเนี่ย